จ้ายายก็ได้พาออกมาหลังบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ มาหาเก็บมะแขว้ง เก็บมะแขว้งมะแขว้งก็มะเขือพวง มะเขือพวงบ้านเฮานั่นแหละเนาะ มะแขว้งมะแขว้งมะแขว้งบ้านข่อยเอิ้นมะแขว้ง น้องเอมาเบิ่งคลิปแล้วก็เรียนภาษาอีสานไปนำเน้อ มะแขว้งมะแขว้งอันนี้เขาเรียกมะแขว้งมะแขว้งก็ มะเขือพวง ภาษาอีสานวรรณคำนะคะ มาเก็บมะแขว้งไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะ วันนี้ก็ แดดนิดนึงแต่ช่วงบ่ายว่าน่าจะมีฝนอยู่นะ แดดแบบนี้แดดฝนนะ ก็จะได้ประมาณหม้อหนึ่งอันนี้ก็มะเขือขืนมะเขือขืน มะเขือขืน มะเขือขืน แล้วก็จะมาเก็บผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ก็งามงามเหมือนคนปลูกเลยนะคะ บ้านยายก็จะเน้นแบบความฮาแล้วก็ตลกตลกหน่อยนิดนึงนะคะไม่ซีเรียสนะคะ พามาเก็บผักหลังเฮือนค่ะ สวนหลังเฮือนนะคะ อ่า เว้ามาเว้าภาษาอีสานวันละคำนะคะเก็บผักอีตู่หลังเฮือนค่ะวันนี้จะแกงหน่อไม้ค่ะ แต่ไม่รู้จะแกงทันไหมล่ะคะเพราะว่างานยายเยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็โหระพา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 หัวระพาก็ได้ ผักอีตู่ก็งามคักงามว่ะโอ้ยสเมนมันงามคือเจ้าของคักเนาะ บ่อยากพากความงามของอีตู่เลย สูสีกับคนความงามนี่สูสีกับคนปลูกคักกว่าค่ะ แห้งเด็ดแห้งงาม แห้งเด็ดแห้งขึ้น ยิ่งเด็ดยิ่งสวยแล้วช่วงนี้มันหน้าฝนด้วย เราก็จะเด็ดเอาเยอะๆใส่เยอะๆเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะเพราะว่าปลูกเองเราไม่ต้องซื้อ เราก็จะเน้นใส่ผักอีตู่หลายๆค่ะ กินไม่ได้แต่จะทำให้น้องกิน สวยอะไรเยี่ยงนี้ โอเคละค่ะ จะเก็บหมดก็ มันเยอะเกินจริงๆนะคะ สวนหลังป่าหลังบ้าน อันนี้ก็ต้นอะไรน้องเอต้นเอียงอันนี้ อันนี้เอิ้นต้นหมักมีต้นหมักมีนะคะต้นขนุนต้นหมักมี อันนี้ก็มะเขือคืนค่ะมะเขือคืน กระเจี๊ยบแดง แต่ละมื้อแต่ละเวนยายก็มาอยู่แต่กับสวนนี่แหละ หน่อไม้ที่วันนั้นยายหักไป มันก็เหลือแต่ตอจูดู กล้วยยายก็ใกล้จะตึงแล้วนะคะ กล้วยตึงค่ะ กล้วยตึงเข้าใจคำว่ากล้วยตึงไหมคะ คำว่ากล้วยตึงก็คือ มันใกล้จะแก่แล้ว ใกล้จะได้ตัดแล้ว ตรงนี้เห็นมันแตกเหิบไหมคะ ดินแตกเหิบตรงนี้เนี่ย หน่อไม้มันกำลังจะโผล่ขึ้นมาค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ น่ะ มันโผล่ขึ้นมาแล้ว ปลายแหลม แหลมแหลมนะ เห็นบ่ เห็นปลายแหลมแหลมของหน่อไม้ไหมคะ ตรงนี้มันโผล่ขึ้นมาแล้ว มันแตกเหิบอะค่ะ ดินมันแตกเหิบแล้ว ดินมันแตกเหิบจังซี้มันก็จะเป็นหน่อไม้ยอดใหม่ขึ้นมานะคะ วันนี้น้องเอก็เรียนรู้คำว่าดินแตกเหิบนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนจ้ะ วันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมรับรับฟังรับชม รับเบิ่ง แล้วก็มาเรียนภาษาอีสานวันละคำสองคำนะคะ บ๊ายบาย